ว่านได้บ่ว่านอ่ะ
ว่านได้อยู่
บ่
ไปห้อยลงโค้งพร้อมกับขำ
ตัวใหญ่บ่
ปลาน้ำปลามันออกมา
ตัวใหญ่บ่ทำเพลง
มันจะ ปลาก้อมปลานั้นทั้งหมดได้ปลานั่นนะ
ยุ่งเตอนี่จะบัก3 นิ้วทั้งหมดเลย
โอ้
นี่ทุกคนถึงแล้ว เดี๋ยวจะลองยกตรงนี้ดูก่อนนะ โอ้โห พี่แดงเอากี่ศอกมาเนี่ย
ศอกหกก็อยู่น้องก็มีแล้ว ลองเบิ่งก่อน ข้างพ้นคือดีเขาเลยนะ
นี่ทุกคนดู
มีไหวแล้ว
เยอะมาก
โต
นู่นนะ แล้วมันก็จะไหลไปนู่นเลยนะทุกคน มา เราดูครั้งแรกกันก่อน ครั้งแรก ครั้งแรก โอ้
นี่มันก็ได้อยู่เด้
ครั้งแรกก็ได้แล้วทุกคน
เอาอันนั้นมา
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอาอะไร
เอาไอ้นั่นนะถุงย้อย เปิดถุง
แสดงว่าน้ำแห้งทั้งเหนือเนาะ และฝนแห้งทั้งเหนือ
เดี๋ยวเอาตัวเองมัดไว้เหรอ
มันถึงได้มาค่ะ
ไม่ออก
นี่ทุกคน ครั้งแรกดูตัว นี่ ไป รอชมครั้งต่อไป
เป็นแช่น้ำไว้ ตักคือน้ำแช่ไว้
มาลุ้นกันทุกคน
เอาถูกไหม เอาไม้ออกกัน แม่นบ่
ครั้งที่3ทุกคน
เอา
โลกกระเจยบ่
ปะเจยมันย้ายไปอยู่พุ
เอา
หมดพุนแล้ว
หอดพุ้นแล้วมันไปหอดพุ้นแล้ว มันหอดพุ้นแล้ว
เธอก็วางก่อน
ไหวได้มันหอดพุ้นแล้วยังวะ
โอ้โห
โอ้มันเลาะทีบแล้ว
ได้ตัว2ตัว แต่ตัวใหญ่นะทุกคน
เป็นเด็กวันพระวันเจ้า
อืม
เป็นอะไรกันที่ได้
อืม
หากินมาถึงใหญ่ ลุกมาพองแล้วก็ลุกออก
อืม
เตต้องแช่ไว้นานๆหรือเปล่า
อืมใช่
อย่ายกบ่อย
เออ นะ ก็เลยได้แต่ละตัวนี่ก็
ทุกคน ฝั่งนู้นก็มีนี่ พี่นกให้ดู นี่ ฝั่งทางด้านนู้นก็มีพี่คนหนึ่งนะยกสะดุ้งไม่รู้ว่าได้หรือเปล่า แต่ตอนนี้น้ำเยอะ ได้ไหมน่ะ
น้ำระดับน้ำมันขึ้นเลย
ถ้าไปให้เราขึ้นไม่ได้มันนี่น้ำเต็มหมดขนาดน่ะ
มัน
ไอ้ยางออมมา
โอ้
เอาอยู่ใกล้ๆจริงๆนะ
อ้อมไก่ด้วยนะ
จริงๆอยู่ตรงนี้แต่อ้อมไปนู่น
ขึ้นไม่ได้ไงเต็มหมดแล้ว
แม้
หนักเลยอันนี้
มันพัดเข้ามาเนาะ
อ๋อ
แห้งฮะเลย
เนี่ยเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแรง
เบิก
อันหน้าอันประแสนนี่ก็
เออนั่นก็ล้นทัน
บุนบุนบุนลงมา
นั่นก็เต็มลงถนนนั่นน่ะใกล้ขึ้น
เหรอ
เขาต้องอ้อได้นะเทมันอ่ะ
ถึงนั่นน่ะ
ได้อยู่
โน่
ได้ไปได้อยู่
ตราบใดที่มันไม่ถึงเข่า
เขาก็ได้สี่โต
ติ๊กลงมาตะโกนแต่เช้าผม
มันลงมาตอน
สักประมาณ 10 โมงแล้วแหละ
10 โมง เพราะกันไป มุกกันละโทรบอกมัน เอ้ยโตไปเบิ้งน้ำนะแม่นั่นมันกำลังเริ่มมาฮะน่ะ วันนี้กันละไปผ่านห้วยทรายโอ้ยน้ำห้วยทรายเต็มอยู่
พอตัวนั้นเนี่ย มันละมีหลงมัน
เออก็เห็น
เรา
ไม้ไผ่อันเนี้ยมันทำไม่ได้เหรอไม้ไผ่สีเหลืองเนี่ย
ใหญ่นั่นน่ะ ไอ้ เราอ้ออีไม่ได้สิ
ตึกโหย มันมีนักเลยได้แต่ไม่ใหญ่
โอ้แต่มันแบนบ่มันแบ
อารมณ์
มันไม้ไผ่บ้านนะ
โอ้
ไม้สีเหลืองอย่างเงี้ยมันทำไม่ได้เหรอ
โอ้ยอันนี้อ่อน
อ่อนอ่อนอ่อนไหม
อ๋อมันอ่อนอ๋อ
มันแห้งขนาดนั้น
อันไม้อันนี้ไม้ประดับ
อ๋อไม้ประดับ
ให้เขาไปทำไอ้นั่นน่ะศาลา
เออ
ขายอ่ะ เป็นเงินอย่างนั้นอ่ะ
อ๋
เมื่อวานได้ขาลงเมื่อ
มันมีลายมี
อ
วานนี่นะ
สีนะ
ฮะ
ได้ตรงขาลง
โอ้ตอนลงมาได้บ่
ทุกคนทุกคน
พวกมีหางมันก็แห้งมีหกมันก็แห้งมีโขดแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่ไหนเตอ โอ้
โอ้โอ้ ไม่มีถุงมือเอา ถุงยางมาดิ
ตัวเองวางลงก่อนสิ นานๆจะได้แต่ก็ได้ตัวใหญ่
ไม่หูมันนะ
อ่ะถุงมือเธอ
เอามาพอเลยมีห้า
เธอ
ทีนี้ทำปัญหากับ ร้านค้าเขาก็ไปเอาเฮอแล้ว
ไม่ได้เอากุญแจร้านมา ไหน
พอมันได้บอกเลย
โอ้โห
พอไหมบอก
ครั้งละตัวตัวละเท่านี้แหละทุกคน
เรา ตีมันก็ได้ดอกเนี่ยพอไหมเรามา
ได้แค่ครั้งละหนึ่งตัว
เอา
แต่ตัวใหญ่นะ
แต่ก็ตัวใหญ่นะดูชิดูชิ
จะรีบตั้งมันแข็งละ เราทำอัน โอมเรือฮักนี่นะโอ้
ไปต่อทุกคน ค่อยๆไป ค่อยๆได้
มัดทุกคนมัดตีนนะ
ถ่ายวิดีโอ เขาอื่น
โอ้โห เอาเลยค่ะ โอ้โหโห ทุกคนตัวใหญ่นะ นานๆจะได้สักที
โหมาเป็นคู่สองผัวเมียปะ
แต่ตัวใหญ่อยู่นะทุกคน เอาดี ตอนนี้ดูแววแล้วด้านนอกเขาตื่นเต้นกับน้ำมาก
เออ
เพราะน้ำมันเยอะมาก
อืม
เยอะแล้วก็จะมีทีท่าว่าจะเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วย
ตัวแล้วตรงนาป้าแสนล่ะ
ก็ธรรมดา
เริ่มเต็มยัง
น้ำป้าแสนน้ำเยอะแต่แค่มันยังไม่ยก แต่แค่มันไม่ล้นถนนแค่นั้น
ยังไม่ล้นขึ้นมาเยอะไหม
ขึ้นมาเยอะกว่าตอนที่เรามาเยอะ
ที่เรามา
ก็น้ำมันมาเรื่อยๆไงตัวเอง
เนี่ยด้านหลังนะเนี่ยนะถึงกระท่อมแล้วมันเนี่ยด้านหลังเนี่ย
ยัง
หัวเรื่องอุ้ย
โอ้โห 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 นานๆได้ทีก็ได้ตัวใหญ่นะทุกคน บ่นมันแต่มันก็มา อุ้ย ได้นะจ๊ะ ได้นะจ๊ะ โอ้ตัวเอง ได้แต่ตัวใหญ่นะ เอาดี แบบตัวเล็ก อุ้ย กอไผ่ลั่นเหรอ มาทีละตัว แต่ก็เท่ากับคนอื่นมาทีละ 2-3 ตัว
ตัวใหญ่
เออ
โอ้
ได้อีกแล้ว นี่พี่นกเดินกลับมาได้เลย 1 ตัว ยกสะดุ้งครั้งนี้ไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรนะทุกคน เพราะมันนานกว่าจะได้ ไปเรื่อยๆค่ะ
เนี่ย ว่าคือตึงเยิงแท้
<laughs> ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆทุกคน
ว่าสะดุ้งทำไมตรงนี้
ไม่รีบไม่ร้อนวันนี้เรามีเวลาทั้งวัน
ไม่นอกไม่ได้หรอ พูดไปจุ่มทั้ง เออ มันโทมหมดละได้ทางนั้นน่ะ
ทั่วหมดแล้ว
โทมหมดแล้ว
แค่ว่ามันจะเยอะไม่เยอะแค่นั้นแหละ
มาลึกมองเลยแค่ไปเลิกเอาแค่นั้นแหละ
เลือกเอาโลด จะลงตรงไหน ใช่เพราะมันไปทั่วแล้วตอนเนี้ย
น้ำไปโทแล้วตอนนี้
แต่ปลามันจะไปทั่วเหมือนน้ำหรือเปล่า อันนี้ก็ต้อง
น้ำน่ะเยอะบ่
ดู แต่น้ำน่ะไปทั่วแล้วตอนเนี้ย
ปฏิเงินยัง
ย่าง
โอ้ เป็นเพลงเถิงบอกก็มันนิ่งๆบอก
เออ นานๆ
มันนิ่งๆก่อน
น้ำมันไหล
อืม
น้ำมันเยอะปลาคุณจะให้มันไปตรงไหนเนอะน้ำมันกว้าง
ได้ครั้งละตัว ใช่ ได้ครั้งละตัว ตอนเนี้ยน้ำทั่วถึงหมดแหละ ขึ้นอยู่แล้วว่าปลามันจะไปทั่วถึงไหม
เออ มานี้มันก็ถือว่าหลายได้ <laughs> ถือว่าก็ได้หลาย ถือว่าประวัติศาสตร์
พูดถึงว่าตอนเนี้ยน้ำมันไปหมดแหละ
ไปทั่วหมดแล้ว
ปลาจะไปทั่วหรือเปล่าแค่นั้น
หลาย พอโทมก็
ทุกคนเรามาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นห้วยเล็กๆกันบ้างนะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฝายห้วยคำบก เมื่อกี้ฝายห้วยทรายน้ำมันเยอะเกินค่ะทุกคนมันไม่ได้ ก็เลยเปลี่ยนมาห้วยเล็ก ห้วยคำบก เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าได้ไหม บาทแรก
หวานแรก
ได้ตัวน้อยนะทุกคนบาทแรก บาทแรกหรือครั้งแรกได้ตัวเล็ก รอบแรกเอาไปเก็บที่บ้านแล้ว อันนี้มันเป็นรอบสอง ไปติดตามดูกันต่อไปค่ะ โอ้ ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ ตัวเล็กกว่าที่แรก แต่ก็ได้อยู่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็นแล้วทุกคน ทั้งวันวันนี้หาปลาทั้งวัน โอ้ ได้ดีอยู่นะทุกคน ได้ดีอยู่ โอ้ ทุกคน ได้อยู่นะ
มีเรือกลับมันดับ มันไม่เบา
อันนี้บลงมาจากข้างไหนข้างบน
อืม ลงจากป้านลงจากเนี่ยมันก็ลงมาเรื่อยๆ ลงจากโน่นนะ
ไม่ใช่ว่าคนเอาไปแล้วหรือตั้งแต่เช้า
โอ้เขาก็เอาจน
พออ่ะ
หลายกิโลกันแล้ว
พูดถึงถ้าตอนเช้าเรามาฝั่งนี้ก็คงได้อ่ะ
อืม ตอนนี้ก็น้ำมันก็มาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆห้วยคำบกมันยังไม่เยอะเนี่ยนะ
เพราะว่าห้วยทรายมัน
มันยังมาเรื่อยๆอยู่
เยอะเกินอ่ะ
อืม
มันเยอะเกินจนแบบว่า มันยกไม่ได้อ่ะนะมันพัดแรง น้ำมันพัดแรงไงมันก็ยกยาก ได้ไหม ทุกคนมันเริ่มไม่ได้ปลาแล้วอ่ะเพราะ
ไม่ได้กลับ
มันเย็นมาก เดี๋ยวอาจจะต้องได้ใกล้จะกลับบ้านแล้วทุกคน
เช้าสายๆหน่อย
นี่ฝ่ายห้วย คำบกนะทุกคน พี่นกคงขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้นะ เพราะว่าเย็นมากแล้ว เดี๋ยวคงต้องขอตัวกลับบ้านก่อน เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันที่บ้านเนาะว่า สำหรับครึ่งวันนี้เราได้ปลา ไปเยอะหรือเปล่า ก่อนกลับนี่พี่แดงก็แวะยกนิดนึง ก็คือไม่ได้เนาะตอนนี้ก็จะ5 โมงเย็นแล้วทุกคน ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปของพี่นกเนาะ
มาล่องจ้อมบ้องแล้วได้สองสามโตอยู่พู
เอาไว้โอกาสหน้าแล้วเรามาเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เอานก
เอ้า <laughs> ได้เฉยเลยทุกคนนี่จะกลับบ้านก็ได้
เพราะมันไหลลงทางโน้นนี่ว่ะ
โยนมา
มันอยู่ทางโน้น
ก่อนกลับขอแวะเนี่ย ทุกคนพอจะ กลับจริงๆก็ได้
ถ้าแถวนั้นน่าจะได้นะถือว่า ตอนขึ้นแถวนั้นนะ เพราะว่าไม่น่าจะมาโอ้โห เดี๋ยวไหลลง
ทุกคนตอนนี้พี่นกก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ นี่ผลงานปลาที่ยกสะดุ้งที่ฝายห้วย ทรายนะ ส่วนห้วยคำบกอันนั้นให้พี่ชายไปแล้ว นี่ ทุกคนมันจะมีแต่ตัวใหญ่ๆ ได้น้อยแต่ก็ได้แต่ตัวใหญ่ เนี่ยทุกคน